ทำไมโตโต้ถึงมาอยู่ที่เมลเบิร์นได้ข่าวว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเหรอ เห็นผ้าสีๆนี่ไม่ใช่เดินพาหุรัดนะเนี่ย <laughs> นี่ฉันอยู่เมลเบิร์นเธอพาฉันไปตรงไหนนี่โตโต้
บ้านผมอยู่เชียงราย ขับรถกลับไปทำงานปกติไม่ถึง 24 ชั่วโมง
เกิดอะไรขึ้น
มีสายเข้าไม่มาของผมด้วย มาจากพี่ชาย
ปฏิเสธคือฉันยังจะไปต่อ
จะทำอยู่
ฉัน ปฏิเสธคำขอร้องของเธอ
ใช่ครับ
เกิดไวโตโต้
ถึงเวลาวันจริงวันที่ผมรับทราบข้อกล่าวหา คนเต็มเลย
ถึงที่โรงพักถูกไหม
คนนี้มีสองส่วนตำรวจประมาณ 50 นาย เป็น barricade ตั้ง รอบสถานีตำรวจเลยครับ
ฉันฟังจะเป็นลม
ทีเนี้ยหมายอ่ะมันมีความตลกอย่างหนึ่งคือบ้านบัวอยู่กรุงเทพแต่หมายอ่ะเป็นสภ.สุไหงโกลก
โอ้โหเธอพอครบ1 ปีปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ก็คือศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก9 ปีค่ะ
โอ้ยมันโกรธจริงๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่PAVIN Channel นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่นครเมลเบิร์นนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยเรียกว่าฟิตซ์รอยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามาจัดนิทรรศการกันนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับ One One Two Watch แต่ว่าวันนี้ขอไม่พูดถึงเรื่องนิทรรศการนะฮะ ก็ได้เป็นโอกาสดีอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ได้มา catch up นะฮะกับน้องๆ คนไทยที่อยู่ที่เมลเบิร์น แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ แล้วก็มีissue สำคัญจริงๆอาจจะเกี่ยวข้องกับนิทรรศการด้วยซ้ำนะฮะ เอามาคุยกันวันนี้แล้วน้องคนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นด้วยนะครับ เอาล่ะขอเชิญน้องโตโต้มาเลยครับโตโต้สวัสดีครับโตโต้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับอาจารย์
บ โอเค
ผมอะตกใจเสื้ออย่างแรกเลย
ทำไมหรอ
ไม่ใช่อะไรแต่เสื้อสวยเสื้อสวย
มันกระชากไวเนาะ
<laughs> กระชากไวเข้ากับไวชอบแว่นด้วยครับ
คือ ใช่เสื้อเนี่ยมันสำหรับคนอายุ 20 แต่จริงๆเนี่ยจริงๆอะคนใส่อายุ
เออ
30
<laughs> 28 ประมาณ
นี่เธอเปิดมาเธอก็พูดเรื่องไร้สาระเลยนะโตโต้โตโต้ดีใจมากที่วันนี้ได้เจอกัน
ครับดีใจมากครับไม่ได้เจออาจารย์นานมาก
นะฮะ ใช่
ตั้งแต่เมลเบิร์นครั้งนั้น
นานมากเลยนะตอนนั้น 4 เดือนโอเคคุยไปคุยไปดีกว่า
ใช่ ครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มเดินครับ
ทำไมโตโต้ถึงมาอยู่ที่เมลเบิร์นได้ข่าวว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเหรอ
สมัยผมเป็นนักศึกษาอ่ะผมเป็นนักศึกษามชมาก่อนนะครับ
โอเค
ระหว่างนั้นก็มีม็อบหลังจากที่ ผมเรียนจบไปแล้ว
นั่นคือปีคศ2020โอเค
ครับ
นะฮะ
ม็อบเริ่มออกมากลางถนน เราก็คือหนึ่งในนั้นที่ ไปกับเพื่อน ไปออกแสดงความเห็นไปร่วมกับเขา
อ่า ไปร่วมกันชุมนุม
ที่เชียงใหม่ครับเราก็ไปเรื่อยๆแต่เราไม่ใช่แกนนำนะ
โอเค
ครับ
บอกได้ไหมว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปร่วมการชุมนุมทั่วๆไป
ใช่ครับแค่นั้นแหละครับมีวันหนึ่งครับปี 2021 เราไปคาร์ม็อบที่เชียงใหม่ขับรถไปเข้าไปในกลางเมืองตรงสามกษัตริย์พอดี
โอเค
ผมไม่รู้นะว่าเขาติดใจอะไรทำไมเขาถึง
เดี๋ยวก่อนเขานี่คือใคร
ผู้มีอำนาจนะฮะ
อิทธิพลมืดใช้คำนี้โอเคผู้มีอำนาจ
ผู้ มีอิทธิพลมืด
นี่เดี๋ยวก่อนนะแบบที่เราเห็นผ้าสีๆนี่ไม่ใช่เดินพาหุรัตน์นะ นี่ฉันอยู่เมลเบิร์นเธอพาฉันไปตรงไหนนี่โตโต้ ไว้เอาเรื่องซีเรียสก่อนเรื่องซีเรียสก่อนเธอรู้สึกว่าเหมือนมีผู้มีอำนาจที่กำลังจับตามองเธออยู่
เดี๋ยวเดินตรงไปก่อน ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
บ้านผมอยู่เชียงรายขับรถกลับไปทำงานปกติไม่ถึง24ชั่วโมง
เกิดอะไรขึ้น
มีสายเข้าไม่มาของผมด้วยมาจากพี่ชายเขาโทรมาหาพี่ชายผม บอกว่า เป็นพี่ชายของธนกรใช่ไหม
อ่า
ซึ่งเป็นชื่อของผมนะธนกร
โอเค โอเค
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ฉันเชื่อละ โตโต้ว่าแม่งคงเป็นผู้มีอิทธิพลจริงเพราะไม่งั้นเขาจะรู้เบอร์โทรศัพท์
ครับ
พี่ชายได้อย่างไรถูกป่ะ
ใช่ครับพี่ชายช็อกครับ พี่ชายก็โทรบอกทางบ้านเลยว่ามีตำรวจโทรมาหาผม
อืม
ตำรวจเขาอะอยากเจอผมหลังจากเลิกงาน
แต่เดี๋ยวก่อนนะเอาอีกแทรกนิดนึงคือในตอนที่โทรมาหาพี่ชายเขายังไม่บอกใช่ไหมว่าทำไมถึงอยากเจอโตโต้แล้วหรือโตโต้ทำผิดเรื่องอะไร
เขาพูดเลยครับ
โอเคโอเคอ่ะแล้วเจอโตโต้ได้ไปเจอตำรวจนี่มั้ย
ได้ไปเจอครับมาเจอครั้งแรกเขาก็ เป็นการมาเตือนก่อน
อืม
สรุปเลยนะครับการเตือนก็คือ อย่าไปม็อบที่เกี่ยวกับมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์
อ่าโอเคโอเค
ใช่
อืม
อย่าเรสประเด็นของพระมหากษัตริย์ขึ้นมาในการไปม็อบ
สถาบันกษัตริย์ โอเค
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็โอเคอันนี้เดี๋ยวอันนี้ต้อง remind คนที่บ้านนิดนึงนะฮะจริงเหตุการณ์ก็เพิ่งผ่านไปไม่กี่ปีเองหรอกว่าปี 2021 มันก็มีน้องๆออกมาชุมนุมที่กรุงเทพเริ่มก่อนแล้วก็กระจายไปทั่ว
ใช่ครับ ใช่
ก็ม็อบ ก็คือเรื่องคือเรียกร้องให้มีการ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แล้วก็แก้ไขมาตรา 112 อันนั้นก็คือยูก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นการชุมนุมครั้งนั้นแล้วเมื่อตำรวจเตือนแล้วยูตอบว่ายังไง
ตำรวจเตือนผมตอบปฏิเสธไปทั้งหมดแหละคือเราอะอยากออกไปอยู่แล้ว
อืม
เราต้องการจะปฏิรูปเหมือนม็อบที่กรุงเทพเขาจะปฏิรูปเขาจะยกเลิกหรืออะไรก็แล้วแต่เราอยากจะร่วมตรงนั้นอยากสนับสนุนเพื่อ
อืมอืม อ่า
ประชาธิปไตยหรือเสรีภาพอะไรก็แล้วแต่ละ
อืม
เราตัดสินใจที่จะ ปฏิเสธไปเลยนะว่าเรายังไปอยู่
ปฏิเสธคือฉันยังจะไปต่อ
จะทำอยู่
ฉัน ปฏิเสธคำขอร้องของเธอ
ใช่
อ่า เด็กวัยโตโต้ นี่แกมันเป็นเด็กผีอะไรเนี่ยเออแล้วอีตำรวจก็นัดจังงังไปเลยอ่ะ
แล้วพอ หลังจากนั้นก็ มีการคุกคามแต่เป็นคุกคามทางโทรศัพท์
โอเค
เขาโทรมาหาคนที่บ้านทั้งหมดเลย
อืม
ยกเว้นโทรมาหาผมเขาไม่ติดต่อผมโดยตรง
อืม อืมอืม
ไม่ว่าโทรหาแม่
อืม
หาพี่สะใภ้หาพี่ชาย
อืม
หาผู้ใหญ่บ้าน
อืม
หานิติบุคคล
โหยลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมมีบ้านอีกที่หนึ่งที่กรุงเทพ
เออ ฮะ
ไปทุกที่เลยครับเอาตำรวจนอกเครื่องแบบไป
นี่ทำอย่างกับเธอเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะเนี่ยแล้วเธอก็ไม่ใช่หัวหน้า
นี่ขนาดผมไม่ใช่แกนนำนะ
ใช่เธอไม่ใช่แกนนำด้วยซ้ำนะแต่เธอแต่ไม่แต่โตโต้ที่โตโต้เล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องก็อีกอะมันเป็นหลักปฏิบัติที่มันก็ทำกันมาไอ้พวกห่าเหวเนี่ยเพราะว่าบ้านอีฉันก็โดนคุกคาม ใช่ไหม
ครับพอจะรู้เรื่องอาจารย์การคุกคามอยู่
เออตายละ นี่เธอนะตอนแรกฉันก็เดินริมถนนอยู่นะนี่เข้ามานี่ฉันยิ่งเข้าฉันว่ามันเรามาเข้ามาในแบบย่านเสื่อมโทรมแบบเนี้ยเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเมื่อมีการคุกคามทางโทรศัพท์
ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์ครึ่งครับ มีหมายเรียกครั้งที่หนึ่งมาที่บ้าน
ข้อหาคือมาตราเนี่ย
ข้อหาใช่มาตรา 112เขานัดวันที่16สิงหา
โอเค เออ
เราก็ไปตามนั้นเลยวันที่ไป รุ่นพี่เป็นแกนนำ
อืม
วันนั้นมีคาร์ม็อบพอดีวันที่รับทราบข้อกล่าวหา
อืมเขาเรียก เขาเรียกเราไปรับทราบข้อกล่าวหามีพอดี
ใช่ครับ
นี่อย่าบอกนะเธอไปอีกนะ
ไปอีกครับ
อีบ้านี
ผม่ไปอีกผมไปชู3 นิ้วตรงกลางนั้นเลย
ก็สมแล้วที่ถูกเขาจับว่า
สิทธิเสรีภาพการแสดงออกครับ
<laughs> พูดเล่น
มันต้องมีอยู่แล้ว
จ้าอ่ะก็เสร็จไปก็ฉันก็ไปรายงานตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
แล้วฉันก็ไปคาร์ม็อบต่อเอาสิ
แล้วก็ไปแจ้งให้เขาให้รุ่นพี่ที่เป็นแกนนำเราทราบว่าผมโดนแล้ว
เออ
เขาเลยประกาศตรงหน้างานเลย
เออ
ว่าพรุ่งนี้จะมีการดำเนินคดีกับอดีตนักศึกษามช. ปี112ที่สภ.ช้างเผือก
เออ อืม
วันนี้เวลานี้
อืม
พอถึงเวลาวันจริงวันที่ผมรับทราบข้อกล่าวหาคนเต็มเลย
อืม ที่โรงพักถูกป่ะอันนี้ไปต้องไปที่โรงพักถูกป่ะ
คน ใช่ครับคนเต็ม
โอเคโอเค
คนนี้มี2ส่วนตำรวจประมาณ50นายเป็นแบริเคดตั้ง รอบ
<laughs>
สถานีตำรวจเลยครับ
ฉันฟังจะเป็นลม
ครับแน่นมากผมงงมาก
เออเออ
นี่ผมไปฆ่าใครหรือเปล่า
จริงจริงใช่ไหมเธอเป็นผู้ก่อการร้ายเออ
ใช่ ใช่ นอกแบริเคดออกมาสถานีตำรวจเป็นคนในม็อบ
เออ
ที่อยากไปให้กำลังใจเรา
อืม
มีทั้งคนเสื้อแดงมีทั้งนักศึกษา
อ่า
มีทั้งก็คือคนทั่วไปอะครับ
คนรุ่นใหม่ด้วย
แล้วก็เพื่อนๆผมในคณะอะไรอย่างเงี้ยไปให้กำลังใจ
อืม เยอะมะ
เยอะมากผมคิดว่าน่าจะเป็นเกือบ100อะครับ
โอเคก็เอา number ตำรวจไปซะอ่ะ
หลังจากรับทราบข้อกล่าวหาก็ไม่มีอะไรเป็นการ โดนสืบสวนที่ เหมือนคุกคามอยู่แล้วล่ะครับเขาจะใช้
อืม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 
psychological question นะครับ
อืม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 
พยายามบีบให้เราสารภาพออกมา
อืม โอเค
ใช่
เอางี้จุดไหนเนี่ยโตโตที่เธอคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการคุกคามที่ฉันต้องไปว่ะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้วจุดไหนเพราะว่าโอเคมันมีหมายเรียกไปรายงานตัวแล้วเธอไปรายงานตัวแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีพัฒนาการอะไรไหมจนไปถึงจุดที่เฮ้ยโตโต้คิดว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วว่ะ
ใช่ครับ ครับ ผมเป็นคนติดตามข่าวตลอดเนาะข่าวการเมืองเนี่ยนะครับ
เออเออ
คนที่ลงถนนไม่ใช่เยาวชนเป็นบุคคลทั่วไปเริ่มถูกดำเนินคดี112เรื่อยๆมันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
หลัง2020 20 20อะนะ
ก็เลยถามตัวเองกูคงไม่รอด ก็เมื่อตัดสินใจปุ๊บก็บวกกับโอกาสต่างๆด้วยที่มันมาพอดี
ใช่ครับ
โอเคก็เลยในสุดเนี่ยก็มาลงที่เมลเบิร์นที่ออสเตรเลีย
เมลเบิร์นออสเตรเลีย
มาถึงเมลเบิร์นเนี่ยเดือนไหนปีไหน
เดือนถึงมาถึงเดือนกุมภา2021ครับ
กุมภาพันธ์ 2021แล้วก็มาขอสถานะผู้ลี้ภัย
ยังไม่ขอ
ตอนมายังไม่ได้ขอใช่ไหม
ตอนนั้นยังคิดอยู่ว่าผมจะกลับไปสู้คดี
โอเคโอเคหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวอันนี้เนี่ยจะมาคุยต่อตอน2เรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของโตโต้หลังจากยังไม่ขอเนี่ยและในสุดแล้วตอนนี้ทราบว่ากำลังขออยู่
ใช่ครับตอนนี้กำลังขออยู่
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันตอน2ต่อนะครับ เรามาต่อกันโอเคเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้นะฮะในตอนที่แล้วเนี่ยก็แต่เก็บข้าวเก็บของมาละ
ครับ
นั่งช้างจากเชียงใหม่
<laughs>
มาลงที่สุวรรณภูมิแล้วก็บินมาลงที่เมลเบิร์นเอาคำถามแรกๆสั้นๆเลยว่าทำไมถึงเลือกมาที่ประเทศออสเตรเลีย
ปี 2019 ผมขอวีซ่า Work and Holiday มาก่อนหน้านั้นละ
อ่า
ใช่ครับแต่ว่ายังโฮอยู่เพราะว่าติดโควิดเนาะ
เออ อ่า อ่า
ช่วงนั้นไม่มีการแกรนวีซ่าอะไร
อืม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 อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่ดีที่จะฝากให้คนทางบ้านรู้ด้วยว่าเรานี้เราพูดหลายครั้งแล้วในการทำกิจกรรมทางด้านการเมืองมันมีความเสี่ยงมากโตโต้และถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าอาจจะต้องออกจากประเทศเนี่ยอยู่ต้องมีเอกสารให้พร้อมอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
มันแล้วมันไม่ใช่ต้องมีพาสปอร์ตนะเธอต้องมีวีซ่าด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรอบคอบนะแล้วก็ความโชคดีของโตโต้ด้วย
ใช่ครับ ยิ่งรัฐไทยที่ดำเนินคดีกับไม่ว่าจะคดีไหนโดยเหตุผลน้อยมาก
อืม
เป็นคดีที่ไม่ควรจะเป็นคดีด้วยซ้ำ
อืม
ไม่ควรจะเป็นคดี112ด้วยซ้ำก็ยังถูกดำเนินคดี
อืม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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นกับใครก็ได้จริงๆครับ
จริงเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวกันนะอ่ะ
ใช่
ก็อ่ะแล้วมาถึงเป็นเมลเบิร์นทำไมถึงเป็นเมืองอื่น
เราก็ดูรีวิวอะครับดูรีวิวใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย
นี่เธออย่าบอกนะว่าเธอจะตอบเหมือนพีทพลนะพีทพลมันตอบถามคำถามยังไงคือบอกว่าก็เขาบอกกันว่าซิดนีย์มันสลิ่มเยอะอ่ะ
และอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าซิดนีย์สลิ่มเยอะก็เลยแบบ
คนเหรอครับ
พีทพลนี่แหละว่าตายก็นักร้องที่อายุ45แก่แล้วนะเอาล่ะพอมาถึงปุ๊บเนี่ย
อ๋อ อ๋อนักร้อง
you ไม่ได้มาเริ่มกระบวนการผู้ลี้ภัยก่อนเพราะว่า you ยังมีวีซ่าอันนั้นอยู่ก็เลยคิดว่าจะมาเรียนต่อหรืออะไรไปเรื่อยๆก่อน
ยังครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าอาจจะกลับไปสู้คดี
ครับตั้งใจจะ ทำงานแล้วก็เก็บเงินไปเรียน
อ่า
กลับบ้านกลับไทย
อ่า
เหมือนเดิม
ไปสู้คดีแต่ว่าพอถึงจุดไหนอีกอะที่แต่จะเฮ้ยฉันไม่กลับแล้วว่ะงั้นฉันต้อง
ใช่
apply ละ
ครับ
มาจากสถิติของการจับที่สูงขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ผมยื่นหลังจากที่เปลี่ยนชุดรัฐบาลไปละ
ก็เธอก็ยื่นเองสิ
เพิ่งยื่น
ว้าตายแล้วขนลุก
ผมเพิ่งยื่นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครับเปลี่ยนผ่านยุคประยุทธ์มาปุ๊บ
ก็ไม่เห็นมันดีขึ้นเลยในเมืองไทย
มันแย่ลงมัน
แต่ละ
แย่กว่าเดิม
เธอขอโทษเดี๋ยวขอโทษนางแบบนะคะไม่ได้ด่า
มาก
โอเค ก็เพิ่งยื่นไปก็เพราะว่ามาจากตัดสินใจว่าโอเค
ครับ
จะไม่กลับละใช่ไหมฮะแล้วก็รู้ว่าเช่นเดียวกันว่าคนอื่นก็โดนคดีนี้แล้วก็ไม่รอดทุกคน
ใช่ครับ ครับ
เออ
ไม่รอดเกือบทุกคนเลย
ก็เลยตัดสินใจในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับ
ยื่นกระบวนการ
ยื่นกระบวนการลี้ภัย
อยากให้โตโต้เล่าสักนาที2นาทีไอ้กระบวนการลี้ภัยเนี่ยจากจุดนี้ไปถึงจุดที่ในสุดแล้วเนี่ยอยู่ได้สถานะ แล้วได้เป็น permanent resident เนี่ยมีอะไรบ้างสั้น
ก่อนที่ผมจะยื่นนะครับผมไปเจอกลุ่มหนึ่ง ชื่อ Australian Alliance for Thai Democracy เป็นกลุ่มอารมณ์กลุ่มรวมสามกีบครับอาจารย์
ๆโอเค อ่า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 อืม
ในออสเตรเลียออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะสถานการณ์การเมือง
อืม อืม
เราก็เลยไปรู้จักกับพี่ๆเขา
อืม
แล้ว ในกลุ่มนี้ก็จะมีผู้ลี้ภัยทางการเมืองอีกหลายๆคน
ฉันเจอทุกคนเลยอ่ะ
จริงครับ
เออ เจอหมดแล้วกลุ่มเนี้ย <laughs> แล้วเขาให้คำแนะนำ
เขาให้คำแนะนำต่างๆเป็น step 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 ไป
โอเค
ในการยื่นลี้ภัยแล้วผมก็เลยตัดสินใจรวบรวมเอกสารใช้ระยะเวลาประมาณ เดือนหนึ่ง
ยื่นเลย
แล้วผมก็ตัดสินใจยื่นเลย
อันนี้ต้องให้เครดิตเขานะนิดนึงนะ คือเขาไม่ใช่ให้แค่คำปรึกษานะ ในบางกรณีเนี่ยเขาลงมาช่วยด้วยเลยนะ
เขาลงมาช่วยผม
เหมือนกันใช่ไหมอืมใช่
ผมคิดว่า 70% มาจากเขาเลย
อืมอ่ะแล้วก็ยื่นไปแล้ว แล้วคราวนี้เราต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะ สมมติถ้าวันทุกอย่างมัน smooth นะ
ครับ
ในการ approve เนี่ยจะนานแค่ไหนถึงจะได้
2 ปีครับ
แล้วนั่นคือหมายถึงได้รายได้สถานะผู้ลี้ภัย
ได้ใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้ permanent resident
อันเดียวกัน
เอาจริงดิโอเค
ใช่ครับ เราจะได้ permanent resident หรือ PR นะครับ2 ปี
เพราะฉะนั้น2 ปีแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการของการเป็นพลเมืองก็อีกก็ว่ากันไปก็เป็นเรื่องปกติละ
ใช่ครับ หลังจาก PR เสร็จปุ๊บ ไปเป็น citizen ก็อีกประมาณ2 ปี
โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะคุยตอนสุดท้าย คือโตโต้จะบอกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือเราอยู่ในช่วงเวลาของการรอเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดมาถึงจุดนี้ก็แสดงว่า you ตัดใจแน่นอนแล้วว่าyou คงไม่กลับไทย
ไม่กลับแล้วครับ
นะฮะ ก็จะพูดยังไงอ่ะก็ขอให้ you โชคดีอ่ะอยู่ที่นี่เออเช็คคำถามสุดท้ายจริงคำถามสุดท้ายจริงเออแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ขอบคุณมากครับ ครับ อ่า
ที่บอกว่าตอนแรกที่บอกว่ามันยังมีวีซ่าท่องเที่ยวเรียนอะไรอย่างเงี้ยณวันนี้ยังเรียนด้วยไหมทำงานอยู่ด้วยไหมเอาตัวรอดยังไง
ตอนนี้ผมมานะผมในใจเลยคิดอย่างเดียวทำอะไรก็ได้
ขอให้เป็นงาน
ให้ตัวเองไม่เป็น homeless ง่ายๆแค่เนี้ย
เออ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 
ตอนนี้ผมเป็นพนักงานโรงแรมอยู่ครับ
โอเค
ใช่
โอเคเลิศ
ก็ enjoy ดีแต่ว่า
เป็นไง
อยากขยับขยายอยากเปลี่ยนงาน
โอเค เดี๋ยวมันโอกาสมันมาเองแต่หมายถึงว่าตอนนี้ทำงานโรงแรมเนี่ยเป็นงาน
ครับ
full time
เป็น full time ครับ
เออ
ก็สนุกสนานดีเพื่อนร่วมงานก็ดี
โอ้ยนางก็ busy เมื่อวานมานางก็ทำงานทั้งวัน
ใช่
ก็ไม่เห็นโผล่เผลอมารับเสด็จประพาสใช่ไหมจากเมืองซิดนีย์มาเมลเบิร์นแต่โอเคดีใจกับโตโต้ด้วยเพราะว่ารู้จักกับโตโต้ตั้งแต่มาครั้งที่แล้วนะฮะ ยัง keep in touch กันและอย่างที่บอก พอหลังจากนั้นมีกิจกรรมทางด้านการเมืองเนี่ยโตโต้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรี่ยวแรงสำคัญที่มีถิ่นฐานอยู่ที่เมลเบิร์นนะฮะแล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็อยากจะกลับมาทำกิจกรรมที่เมลเบิร์นมากขึ้น
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบตอนนี้กับโตโต้และเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะมีผู้ลี้ภัยมาอีกคนนึงนะ
ใครครับอาจารย์
เดี๋ยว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 ไม่บอกประเทศนี้มันรับแต่ผู้ลี้ภัยเหรอเนี่ยเฮ้ยตายที่ซึ่งยายมาบ้างแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะฮะ introduce น้องคนนี้เป็น product ตัวล่าสุด
ครับ
<laughs> ของมาจากเมืองไทยของออสเตรเลียนะฮะเป็นผู้ลี้ภัยคนล่าสุดเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับ
สวัสดีครับ
เอาละฮะเรากลับมาตอนสุดท้ายตั้งแต่นี่คือ
แบมบูค่ะ
น้องแบมบูเป็นผู้ลี้ภัยคนล่าสุด
คนล่าสุด
ที่มาอยู่เมืองเมลเบิร์น
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่เราเดินไปแจ่งเสื่อมโทรมเนี่ยคือแบมบูมันพา
<laughs>
มันพาเราไปเดินแหล่งเสื่อมโทรมอ่ะตามมาโตโต้แบมบูนะฮะโอเครอดละ
ค่ะ เออรอดแล้ว
เอาเรื่องแบมบูนิดนึงแล้วกันว่าเหมือนกับที่โตโต้เล่าเมื่อกี้ว่าทำไมมาถึงโดนตรงนี้แล้วก็มาลงออสเตรเลียได้ยังไง
ได้ค่ะ อ่าฮะ ตอนที่อยู่ที่ไทยค่ะมีโทษจากศาลชั้นต้นจำคุกในคดี112นะคะ9 ปี
แล้วเธอไปทำอะไรถึงโดน
เพราะว่าเขากล่าวหาว่าหนูอะแชร์3โพสต์ คนละ3 ปีก็เลยแบบต้องลงโทษจำคุก9
โอเค
ปี
อ่ะอันนี้ก็เป็นคนละเคสกับโตโต้โตโต้เป็นโตโต้คือไปลงถนนแต่ของยูเนี่ยอยู่บ้าน
ใช่ ใช่ อยู่บ้าน
ความซวยยังมาหา
ใช่อยู่บ้านแล้วก็มีหมายมาที่บ้าน
แล้วหลังจากได้รับหมายแล้วทำไงบ้าง
ก็ติดต่อทนายค่ะทีเนี้ยหมายอ่ะมันมีความตลกอย่างหนึ่งคือบ้านบัวอยู่กรุงเทพแต่หมายอ่ะเป็นสภ.สุไหงโกลก
โอ้โหเธอ
ใต้สุดของ
ขอด่านะจังไร
ประเทศไทย <laughs> อ่า
แท็กติกนี้เป็นแท็กติกที่จังไรมากคงไม่ต้องเล่าละก็คือกลั่นแกล้งอ่ะ
ใช่
แล้วต้องไปป่ะ
ไปค่ะต้องไปทำทุกอย่างเลยไม่มีแบบเทคโนโลยีใดๆที่ช่วยเลย
โอเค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 คือจ่ายฉันไปฉันก็ไปเอ้า
อ่าใช่ให้ไปอยากให้ไปก็ไปอยากรู้เหมือนกันว่า
แล้ว อาจ
ข้อหาไหน
จะไปถึงสุดยังไงอ่ะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ก็ไปถึงที่นู่นแล้วก็ดำเนินคดีตามปกติเลยทำแต่ทุกครั้งก็คือต้องลงไปตรงนั้น
ระหว่างที่ต้องไปสุไหงโกลกเนี่ยพอจำได้ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วลงไปประมาณกี่ครั้ง
ในการดำเนินคดีศาลชั้นต้นนะคะ1 ปีพอดีเลยลงไปประมาณ5 ครั้ง
โหตายแล้วเธอ
ใช่ใช่
ฉัน
3 เดือนลงทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
แบมบูฉันโกรธแทนเธอเลยเนี่ย
<laughs>
นี่ฟังแค่นี้แบบว่าลมโกรธออกจากหู
เออเขาเล่นกันอย่างนี้เลย
อ่ะพอครบ1 ปีปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ก็คือศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก9 ปีค่ะ
ว้ายตายแล้วแล้วก็เข้าคุกป่ะ
ก็ไม่เข้า อนุญาตให้ประกันตัว
เอาโอเคโอเคณจุดนั้นอนุญาตให้ประกันตัวได้
ค่ะแล้วก็ตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ต่อว่าแบบเออมัน
ไม่แฟร์
ไม่สมเหตุสมผล
เอ
นะสำหรับแบบโทษขนาดนี้ก็
อ
จริงๆที่นราธิวาสนะคะมีคนที่โดนแบบบูเนี่ยประมาณ15เคสจากคนคนเดียวกันแต่ว่านราธิวาสเนี่ยยังไม่มีประวัติขังใคร จนมาสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บขังคนแรกเลยใช่
ขังเลยทันทีเลยเอาเลิกเอาชัย
ใช่ขังคนแรกเลย
โอ้ยมันโกรธจริงๆไอ้เนี่ย
ใช่ก็เป็นพี่ที่อุทธรณ์เหมือนกันก็คืออยู่ในขั้นตอนเดียวกัน
โอเคเมื่อได้อุทธรณ์ออกมาแล้วหมายถึงว่าตอนนี้ก็ให้ประกันตัวแล้วอุทธรณ์ด้วย
อุทธรณ์เนี่ยก็คือออกมาก่อนที่จะไปฟังอุทธรณ์เพราะคิดว่าถ้าไปฟังอุทธรณ์ก็คือไม่ได้มา
โอเค ไม่รอด
<laughs> ไม่ได้มาตรงนี้
แล้วตอนออกมาเนี่ย ตอนนั้นพาสปอร์ตถูกระงับหรือยัง
ยังค่ะยัง
โอเค แล้วได้วีซ่าออสเตรเลียได้อย่างไร
เป็นวีซ่าตอนนี้เป็นวีซ่าท่องเที่ยว
โอเคได้ขอได้ขอได้เออเลิศอ่ะเลิศเลิศคำถามเดียวกับโตโต้ทำไมถึงเป็นออสเตรเลีย
ขอได้ขอได้ พูดตรงๆว่าเราไม่มีทางเลือก <laughs> เราต้องเลือกที่ที่เราสามารถจัดการเรื่องวีซ่าได้เร็วที่สุด
เพราะยังมีสติรอบคอบแล้วบางคนเนี่ย
ใช่ใช่
บางคนไปประเทศที่มันไม่มีไม่ต้องใช้วีซ่าหนีไปก่อนอะ
แต่มัน
แล้วมันอยู่ไม่ได้ มันไม่ practical เพราะฉะนั้นแบมบูเนี่ยมาลงที่นี่เมื่อเดือนไหนอะ
ตุลานี่เองค่ะ
เออ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเราคุยก่อนในเรื่องเอกสารป่ะเอกสารยังใช่ไหมโอเค
ยัง
ยินดีช่วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เออเหมือนกับที่ช่วยทุกคนก็ติดต่อมาแล้วกัน ก็เอาล่ะคงจะต้องพูดแบบเดียวกันกับโต้อะก็นี่คือเป็นชีวิตใหม่ของ you อะ
ถูกต้อง
นะ แล้วก็เออใครตามช่องประวินก็รู้ว่าอีฉันก็บ้าคลั่งประเทศออสเตรเลีย มันก็เป็นประเทศน่าอยู่อ่ะ แล้วก็ดีใจกับสองคนมันอาจมีเรื่องร้ายๆผ่านมานะ แต่โอเคก็มองว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วกัน เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ไปเลย ก็จริงๆแล้วอาจจะมีอะไรที่อยากจะคุยกับแบมบูอีกเยอะนะฮะ แต่เดี๋ยวจะเก็บแบมบูไว้ในคลิปวันหลังๆ
ได้เลย
นะแต่ก็อย่างที่บอกวันนี้ดีใจมากที่ได้คุยกับน้องผู้ลี้ภัยสองคนที่ตอนนี้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เมลเบิร์นคำถามสุดท้ายสองคน ถ้ามีกิจกรรมทางด้านการเมือง ในประเทศนี้ก็ยังทำต่อไป
ยังทำต่อ
ถูกต้องค่ะ
นะแบมบูก็มาด้วยนะเออ
ถูกต้องค่ะ
ไม่เพราะอันนี้ถามเพราะว่ามันมีบางคนเนี่ยพอได้ผู้ลี้ภัยแล้วเขาก็ยุติ แต่เราไม่ว่า
อ่า
ว่าไม่ได้เลยอ่ะเพราะชีวิตใครชีวิตมัน
อืม
ทุกคนมีข้อจำกัดครับ
ถูกป่ะ จริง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 เพราะฉะนั้นเออมาแต่เราจะ appreciate มากที่คนอยู่ที่ภัยต่างประเทศแล้วก็ทำต่อได้นะฮะ โอเค เอาล่ะเพราะงั้นวันนี้เวลามันเกินไปละ เราสามคนนะฮะโตโต้นะครับ แล้วก็แบมบูขอลาจากย่านเสื่อมโทรม <laughs> ของเมลเบิร์นแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนหน้าออสเตรเลียนี่แหละฮะนะครับบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ผมไม่รู้นะว่าเขาติดใจอะไรทำไมเขาถึง
เขาเดี๋ยวก่อนเขานี่คือใครคำช่างนี้โอเค
ทำไม ผู้มีอิทธิพลเมื่อ
ผู้มีอำนาจ คงจะติดใจอะไรสักอย่าง
ครับ
อาจจะติดใจที่โตโต้หน้าตาดี
<laughs> ขอบคุณครับ
เออ คนมาออกรายการก็ต้องเชียร์กันเอง เอางี้จุดไหนเนี่ยโตโต้ที่เธอคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการคุกคามที่ฉันต้องไปว่ะ
ยังไงนะครับ
มันจุดไหนที่ในที่สุดแล้วที่โตโต้ต้องตัดสินใจว่าจะต้องออกมาจากประเทศไทยอ่ะ
จะต้องไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้วจุดไหน โอ้โห อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ ก็เครื่องมาลงเมื่อเช้า แล้วก็เป็นวันที่หิมะเนี่ยถล่มทลาย แล้วก็เดี๋ยวตอนจบจะถามด้วยว่าเธอเนี่ย
ได้
กินส้มหรือเธอเป็นนางแบกอย่าเพิ่งพูด เธอมาจับพลัดจับผลูมาอยู่แฟรงก์เฟิร์ตได้ยังไงเนี่ยไหนเล่า
อ๋อได้ผัวฝรั่ง
หนูหนูจ้าหนูหนูที่ดูช่องนี้หนูจำไว้นะจ้าเรื่องการโยกย้ายเนี่ย
18 บวกครับ
การแต่งงานเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยผมพูดภาษาอังกฤษแรกๆนะ มันก็ revolution นิดนึงนะ
เพิ่งเปิดอันนั้นเพิ่งเปิดที่ยุโรปเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยครับ
จริงๆเธอมันต้องบอกเลยว่ามัน revolution วันนี้มันเรื่องปกติไปแล้วอ่ะนะมึง
จิตครับเพราะฉันอยากได้ไข่ฉันจึงหิวฉันต้องไปทอด
คิดในใจมึงเอาไข่มาให้กูเดี๋ยวนี้
ไปตรงนั้นเลยนะพวก แว่เอ็ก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 กระตักกระตักกระตักตัก
มันต้องเอานี้ละกัน ที่บอกว่าคุณนายเนี่ยแบบแต่งตัวเพชรมาสุดฤทธิ์นะแล้ว
เพชร
เธอเห็นเขาทำอะไรในเรา
อ๋อเขา มา การเจ็บไข้ได้ป่วยสิทธิในการทำงานสิทธิที่ประชาชนคนหนึ่งที่จะต้องได้
เออ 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 อืมอืม
ที่นี่เราได้รับครบทุกอย่าง
ซึ่งจริงๆมัน <laughs> ในสังคมที่มันปกตินะ
ใช่อันนี้สังคมปกติ
เรื่องที่เธอพูดมามันปกตินะ
ปกติครับ